โอเคท่านผู้ชม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผม โอเคท่านผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กันที่หน้าค่ายเกมของ PG เป็นเกมของ Werewolf เรือหมาป่าเกมใหม่ PG นั่นเองท่านผู้ชม ก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของแอดวันอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดวันกันด้วยนะท่านผู้ชม โอเคมา เรามาหมุน bet 30กันก่อนเลยท่านผู้ชม ดูดิว่า เชิงมันจะมาดีไหมท่านผู้ชม มาเปิด turbo auto 1,000 รอบไปเลยท่านผู้ชม ของฟรีลงไหมล่ะ โถ เกมนี้ลั่นนอกได้ข่าวว่าลั่นสุดเหมือนกันนะ แต่แอดก็ไม่เคยโดนนะท่านผู้ชม ตัวคูณมันไม่นับเป็นตัวหรอกว่ะ ตัวคูณไม่มีนั่นแหละ ถ้ามันฟุกเข้าไว้แล้วก็จะได้เลิกเร็วไง เราเลยต้องมาซ้ำ นี่ตัวคูณอยู่ไหนอะ โอ้โห อุตส่าห์ลง3ตัว ถ้ามันกินอีกดอกหนึ่งยังมีสิทธิ์ได้ลุ้นเลยอะ แต่มันก็ไม่ยอมไง หายไป20รอบหมดกับเงินที่หายไป อย่างเยอะ ชึบ เอเต็มแม็กเลยอะกับเค แต่ไม่มีช่องโหว่ ให้เข้าไปคูณนะผู้ชม โอ้โห ไม่มีเข้าเลย งานต้องจัด งานต้องจัด 2ตัว คูณไปก่อน 62 หมุน ฮะ ได้ลุ้นพอดีเลย ถ้ามันเข้านะ เรียบ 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 ยัง คิวก่อนก็ได้ คิว ต้องเข้าได้แหละ โอเค คิว สวยนะผู้ชม เบ็ด30ของฟรีด้วย นี่แหละที่แอดถามหานะผู้ชม การจบไวเป็นสิ่งที่ดีที่เราเล่น เกมพวกนี้นะผู้ชม ยิ่งอยู่ช้า ยิ่งโดนอ่ะ บอกไว้เลย มาไวว่ะท่านผู้ชม มาไวว่ะ ตอนนี้เป็นวงแดงนะ แต่มาไวมันจะจ่ายหรือเปล่าล่ะ รู้ว่ามันเต็มแม็ก แต่มันจะดึงตัวคูณได้ดีหรอ หมดละ ให้แค่นี้เองเหรอ ไม่ต้องให้ก็ได้ที่จริงอะ อะไรวะ จะฟรีง่ายไป ชิปตัวคูณ ไม่มีคูณเลย รูปแบบคิว มาลองเบ็ด10นี้เราไม่กล้าไปเบ็ดสูงหรอกท่านผู้ชม เรากล้าแต่พวกนี้ เพราะถ้ามันได้มันก็ต้องฟลุกแบบเบ็ด10ได้เหมือนกัน นึกว่าจะตายไวแฮะ แต่ไม่มีไอ้วงมามั่งเลยนะ แดงทอง แดงทอง ฟ้าสวย ฟ้าก็ได้ แต่ขอให้มันเล่นได้เหอะ อย่าดอกสุดท้ายก็พอเนี่ย แค่นี้เองที่ต้องการอะ ลงมาเถอะ ลงมาเถิด ลงมาเถิดเพื่อน โอ้ได้สีฟ้าอีกแล้วเหรอ ไม่เอาสีฟ้าคู่ดี อยากได้แบบทุกสีอะ เอามาเรียงกันเลย ได้ปะ คุยแหละ แต่สีฟ้าสิ่งที่มันดีก็คือมัน กินทุกตัวไง ที่มันดี โอ้โห เกือบตายแต่ก็ไม่ตายอีก ยังอยู่ ตัวคูณน้อยนะแบบนี้ ถ้าตัวแดงกับตัวทองมันไม่ลงมาช่วย อย่าดอกสุดท้าย เกือบ อย่าดอกสุดท้าย โอ้โห ไม่เลย อย่าดอกสุดท้าย นั่นแหละที่ต้องการ อย่าดอกสุดท้าย สีอื่นไม่มาลงบ้างเลยนะ อย่าดอกสุดท้าย อันนี้แหละ โอ้โห ชะตา ชะตาไม่สู้รบด้วยอ่ะท่านผู้ชม พัน ได้แค่นี้แหละ แต่ละวัน ด้านนอกก็ไม่มีโชว์ ด้านในก็ไม่แจกอีก ซ้ำดิ กลัวอะไรอ่ะ เรามันของแท้นะท่านผู้ชม แท้แน่นอน ดอกแรกยังไม่ลง อันนี้คือมันต้องรอ เอ้ย โอ้โห ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยเมื่อกี้ เฮ้ย เกินไป เกินไปเองอะ ลงมาด้วย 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 โอเคท่านผู้ชม สีทองมาว่ะ สวยอยู่ คูณ ทุกท่า โอเค แล้วอย่าตายไวนะ อย่าดอกสุดท้าย แค่นั้นเลย มีอีกไหม ขอเหอะ ขอเหอะ โอ้โห อย่าดอกสุดท้าย อย่าดอกสุดท้าย แค่นั้นแหละ คูณไปเป็น10 18 20 เอาดี ใครจะสู้รอบนี้ต้องมีกำไรอะ รอบนี้ไม่กลัว ชึบชึบคูณให้หมดทุกตัว คูณให้หมด อยากได้อีกตัวจังเลยอะ คูณเป็น2 โอ้ย 4 ไม่เอาของหนักๆวะ 21 48 อะไรแบบนี้ ขออีก ขออีก ขออีกช่องเดียว ช่องเดียว ช่องเดียว เอาให้มันรอด เอาให้มันรู้แดง รู้ดำ รู้แดงอะ ดอกนี่เต็มแม็กเลย บอกไว้เลย 40 26 อีกอันนึง โอ้โห เอาเป็น3ว่ะ ขออีกได้ไหมล่ะ ไม่เอาดอกสุดท้ายได้ไหมล่ะ โถ 143 เอง 1,400 มันก็ไม่เกิน2ตัวนะท่านผู้ชม อ่ะ ลองดิหา 5,000 ได้ปะ ระดับเรา ไม่ขึ้น ไม่แจ๊ะ ไม่อะไรเลยแฮะ มันลั่นยากดีจริงๆนะเกมเนี้ย 4-5 คูณดิ สวยท่านผู้ชมเข้าอีกรอบ วิน เข้าเฉยเลยแฮะ เข้าเฉยแต่มันยังไม่แจกเลยนะ หลายรอบแล้วนะเล่นฟรีอะ แล้วก็ นึกว่าจะเป็นฟรีเกลือ แล้วมันฟรีเกลือจริงๆอะ แบบรอบเมื่อกี้ท่านผู้ชม เข้ามาปุ๊บออกปั๊บ แล้วก็ดอกนี้ก็น่าจะ เอ้ย ขอก่อน ขอสีก่อนได้ปะ นั่นไงเน็ต โอ้โห ดอกนี้ ไม่ตาย แต่ก็ไม่มีอะไรเพิ่ม โอ้โห ไม่มีสี โอ้ย สีแดงเหรอ โอ้โห แล้วสีแดง มันจะทันเต็มแม็กไหมเนี่ย ลง ลงก่อน ลงอีก ไม่ลงว่ะ โอ้ สีแดงมันเป็นดึงตัวคูณนะผู้ชม เราต้องใช้ความสามารถของตัวอื่นดี ดึงตัวคูณได้ มันน้อยอ่ะ มันต้องได้แบบ มันประกอบกันหลายๆตัวท่านผู้ชมเข้าใจไหม โอ้โห ไม่มีสีทองมาเลยฮะ ถึงตัวนี้มันจะดึงตัวคูณแต่มันก็ทำหน้าที่คูณได้น้อยมาก เพราะมันเป็นตัวคูณนอกไงท่านผู้ชม มันเหมือนแบบ มันต้องการใช้พลังของคนอื่นอะ ถ้าคนอื่นมีพลังน้อยแปลว่า มันก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ แต่มันจะเต็มหน้าแล้วนะ สีอื่นไม่ลงมาเลยฮะ อย่าดอกสุดท้าย อย่าดอกสุดท้าย ไม่มีสีอื่นมาเลย โอ้โห ตัวคูณคูณทีละหนึ่งแบบนี้ ตายดิ ขอ โอ้โห จะเต็มแม็กอยู่แล้วเนี่ย โอ้โห ไม่มีสีเลยอะ เวละ 100 100 100 105 100 116 เออ ให้มันเต็มไปดิ เต็มไหม เออ เต็มว่ะ เต็มเฉยเลย แล้วมันจะมีสิทธิ์คูณยังไงต่ออะ เต็มหน้าแบบนี้ แล้วก็ <laughs> รอมันหมดอย่างเดียวเลยอะ เออ คูณเท่าไหร่ล่ะ เท่าไหร่ล่ะ 186 186 5,000เลยเหรอ เออ นี่เบ็ด อุ้ย 10K พอดีว่ะ เต็มหน้าดิฮะเพื่อน เรียบร้อยท่านผู้ชม ใครจะอยู่ก็อยู่ หนีละ ได้แค่นี้ก็บุญละ